การเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของประชาชนในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลการรับบริการในระดับปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ ทั้งในและนอกสังกัดกรุงเทพมหานครได้ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในการได้รับบริการอย่างต่อเนื่อง ไม่ซ้ำซ้อน และบุคลากรทางการแพทย์สามารถทราบประวัติการตรวจรักษาของผู้ป่วยเชื่อมโยงกันแบบไร้รอยต่อ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นยังไงคะมาพบแพทย์
แน่นหน้าอกข้างซ้ายอะค่ะ
แน่นหน้าอกข้างซ้ายเป็นมานานเท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ สักประมาณอาทิตย์หนึ่งได้แล้วค่ะ
มีโรคประจำตัวไหมคะ
มีโรคความดันค่ะ
ความดันนะคะ
ค่ะ
หมอดูประวัตินิดนึง กินยาสม่ำเสมอดีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ฟังหัวใจแล้วก็ทางปอดก่อนนะคะ โอเคนะคะ หมอตรวจดูคลื่นไฟฟ้าผลคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วนะคะ เดี๋ยวหมอจะส่งตัวคุณละเอียดพบคุณหมออายุรกรรมด้านหัวใจนะคะ ที่โรงพยาบาลเจริญกรุง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของศูนย์บริการสาธารณสุขเราอยู่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราสามารถส่งตัวในระบบออนไลน์ได้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวผลตอบรับก็จะได้ในทันทีหรือไม่เกินครึ่งชั่วโมง คุณละเอียดนั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ เดี๋ยว ทีมพยาบาลด้วยเช็คเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวผลตอบรับจะประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราแนะนำการโหลดแอป ในการทำงานร่วมกันในเครือของหมอกทม ให้คุณละเอียดด้วยเลยดีไหมคะนะคะ
ตรงนี้ค่ะรายการนัด
สวัสดีครับหมอทศภูมินะครับเป็นอายุรแพทย์โรคหัวใจนะครับ
ค่ะ
หมอได้รับปรึกษามาจาก07เกี่ยวกับอาการเจ็บหน้าอก
แพทย์เปิดประวัติผู้ป่วยในระบบ e-Referral เพื่อศึกษาประวัติจากสบส และเปิด HealthLink เพื่อดูประวัติการรักษาที่มาจากสถานพยาบาลอื่นๆ
ยังไงเดี๋ยวหมอขอดูเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจนิดนึงครับ ตอนนี้มีภาวะเรื่องของ เจ็บหน้าอกแบบคงที่นะครับโดยไม่มีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันนะครับ
ค่ะ
หมอจะรักษาด้วยการให้ยาซึ่งเป็นยาที่จะควบคุมอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรานัดติดตามกันอีกทีหนึ่งว่าผลของยาเป็นยังไง ตอนนี้เนี่ยมี นโยบายรับยาใกล้บ้านครับสะดวกจะรับยาใกล้บ้านไหมครับ
สะดวกค่ะ
ครับเดี๋ยวหมอจะ คีย์ข้อมูลยาให้นะครับแล้วก็นำไปรับยาใกล้บ้านเสร็จแล้วก็นัดมาตรวจติดตามที่นี่เนาะดูว่าอาการดีขึ้นไหมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ เดี๋ยวถ้าไม่มีอะไรแล้วก็
ขอบคุณหมอมากค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์ให้มารับยาที่ร้านขายยานะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเช็คในระบบก่อนนะ เดี๋ยวคุณป้านั่งรอก่อนนะคะ
ค่ะ มี หัวใจค่ะ
หัวใจเจ็บแน่นหน้าอกเป็นโรคหัวใจเนาะ
ค่ะ
วันนี้รับยา4ตัวนะ ไม่แพ้ยานะคะ อันนี้ยาต้านเกล็ดเลือดนะคะ กิน 1เม็ดหลังอาหารเช้า
ค่ะ ค่ะ
ทันทีนะ ยากัดกระเพาะนะคะ
ค่ะ
ขยายหลอดเลือดหัวใจลดอาการเจ็บแน่นหน้าอกหัวใจนะคะกิน1เม็ดก่อนอาหารเช้ากับเย็นนะ
ค่ะ
มี 4ตัว
ค่ะ
เดี๋ยว เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพแบบไร้รอยต่อในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ผ่านช่องทางแอปพลิเคชันหมอกทม แสดงผลการตรวจคัดกรองสุขภาพ ชำระเงิน ค่ารักษาพยาบาล ผลการตรวจเลือด และ HealthLink เชื่อมข้อมูลสุขภาพได้ทุกที่เพียงปุ่มเดียว เชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพแบบไร้รอยต่อ ที่ไหนก็ดูได้ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร เริ่มแล้ววันนี้